อัปเดตการเดินทางเข้าประเทศไทยเริ่มวันที่ 1 มีนาคม 2565 วันนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยหรือว่าชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ก่อนเดินทางมาถึงประเทศไทยให้ใช้วิธีการนะคะ ลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass ค่ะ เมื่ออยู่ในประเทศนะคะ ก็ให้ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะนะคะสำหรับคนที่เดินทางทางอากาศแล้วก็ทางบกค่ะ แต่ถ้าคนที่เดินทางเข้าทางน้ำนะคะ ก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทยต้องใช้ระบบ COE เท่านั้นนะคะ และก็ถ้าเข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ยก็ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งประเทศที่สามารถเข้ามาในประเทศไทยเรียกได้เลยว่าประเทศใดก็ได้นะคะ ทั้งทางบกและทางน้ำค่ะ และก็ทางอากาศด้วยนะคะสำหรับทางอากาศก็คือสามารถที่จะมาลงนะคะที่ท่าอากาศยานต่างๆ ที่ได้รับการอนุญาตนะคะ และถ้าเกิดเป็นทางบกก็เฉพาะนะคะ เฉพาะด่านที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเดินทางมากับเรือนะคะ ไม่ต้องกักตัวนะคะ แต่ว่าให้อยู่บนเรือค่ะ ก่อน ถ้าสำหรับใครที่เดินทางมาทางบกหรือว่าทางอากาศนะคะ ต้องมีการเรียกว่ารอตรวจนะคะ ผลตรวจโควิด 1 วันนะคะ ต้องพักในโรงแรมอย่างน้อย 1 วันนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปที่อื่นค่ะ ต้องมีหลักฐานในการฉีดวัคซีนนะคะ ตามที่สาธารณสุขกำหนดนะคะ โดยที่จะต้องมีเอกสารนะคะกำกับด้วย มีกำหนดเวลาด้วยนะคะว่า 14 วันก่อนการเดินทางค่ะ ฐานในการจองที่พักนะคะ จะต้องมีหลักฐานว่าได้จองที่พักนะคะสำหรับ 1 คืนเพื่อที่จะตรวจผลนะคะ PCR นะคะ หรือว่าคนโควิดนี่แหละค่ะ 1 คืนเท่านั้นค่ะ ประกันสุขภาพนะคะ คนต่างชาติจะต้องมีประกันสุขภาพที่มีวงเงินอย่างน้อย 20,000 US ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่คนไทยไม่ต้องค่ะ ต้องมีผลการตรวจเชื้อโควิดโดยระบบ RT-PCR นะคะ ก่อนการเดินทาง 72 ชั่วโมงค่ะ มาแจ้งถึงจะเดินทางมาได้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะคะ จะต้องตรวจ RT-PCR เนี่ย 2 ครั้งนะคะ ในวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 5 แต่ว่าณตอนนี้นะคะ คือตรวจแค่วันที่ 1 เท่านั้น ถ้าเกิดว่าผลเนี่ยเป็นลบนะคะ ไม่มีเชื้อนะคะ ก็ไม่ต้องตรวจระยะที่ 2 ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางนะคะ ทางบกนะ หมายถึงว่าเข้าทางด่านหรือว่าทาง border นะคะ ที่มีการเปิดก็คือ 3 ด่านนะคะ ก็คือด่านหนองคาย ด่านอุดรนะคะ อุดรธานีนะคะ แล้วก็ด่านสงขลาค่ะ มีอยู่ 3 จังหวัดนะคะ ที่เปิดค่ะ รายละเอียดนี้ก็คือเริ่มใช้นะคะ วันที่ 1 มีนาคม 2565 ค่ะ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไร เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ